วันนี้เราจะเรียนเรื่องการใช้งาน ajax นะครับ พร้อมยัง พร้อมแล้วนะครับ คือปกติเนี่ย เวลาเราดาวเวลาเราเปิดหน้าเว็บขึ้นมาฟังนะ เวลาฟังไหมฟังไหมเออเวลาเราโหลดหน้าเว็บขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันก็หมายความว่าเราร้องขอไฟล์ หรือว่าร้องขอให้ให้เว็บมันส่งข้อมูลมาให้เรา หมายความว่ามันจะเว็บเนี่ยมันจะเทข้อมูลมาให้เราหมดเลยนะครับ แล้วก็ถือว่าจบกันปิด connection นะครับร้องขอไปส่งข้อมูลมาปิดการสื่อสาร ไอ้พวกเราก็มานั่งดูข้อมูลที่อยู่ในหน้าเว็บโอเคไหมนั่งอ่านนั่งอะไรไป ทีนี้เนี่ยการทำอย่างนั้นเนี่ยมันทำให้เราไม่สามารถที่จะร้องขอข้อมูลไปเพิ่มเติมได้อีกจากหน้านั้น วิธีการก็คือเขาเลยใช้ไอ้เจ้า ajax เข้ามาช่วยนะครับ หมายความว่าในหน้านั้นเนี่ยคือเราไม่ต้องโหลดทั้งหน้ามาได้ไหมเราไม่ต้องโหลดใหม่ทั้งหน้าได้ไหมคือเราต้องการแค่อะไรบางอย่างนิดเดียว ข้อมูลนิดเดียว ดังนั้นจึงใช้ ajax เข้ามาช่วย เพื่อแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ เพื่อลดปริมาณการโหลดข้อมูล เพื่อให้ข้อมูลมันโหลดเฉพาะบางส่วนออกมาใช้งานนะครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตให้ดีแอปพลิเคชันหรือการใช้งาน ajax ก็คืออีตานี้ เข้าไปใน Google นะแล้วพิมพ์ข้อความลงไปในช่องนี้แหละ สมมติว่าเราพิมพ์คำว่ากอไก่ไปไหนแล้วกอไก่นะมันก็ขึ้นกยศกพกสิกรไทยกระปุก เห็นไหมเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำได้จากการโหลดหน้าเว็บธรรมดานะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโหลดปุ๊บนะครับ แล้วมันก็เอาข้อมูลมาให้ แล้วมันก็ปิดการสื่อสารปั๊บ แต่อันนี้นะครับ มันสามารถที่จะเขียนเหมือนง่ายๆว่าเราส่งข้อความไปคอมปุ๊บนะครับ เห็นไหมมันไปค้น มันเอาคำนี้ เอาคำที่เราพิมพ์เข้าไปเมื่อกี้คอมเนี่ย เข้าไปค้นในฐานข้อมูลของเขา แล้วก็นำเสนอออกมา สี่คำ คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เบื้องต้น คอมพิวเตอร์หมายถึง คอมพิวเตอร์คืออะไร มันส่งออกมา นี่คือการสื่อสารที่นะครับ มันส่งข้อมูลเฉพาะส่วนออกมาเพื่อแสดงในหน้าเว็บนี้เท่านั้น และก็ใช้ JavaScript เข้ามาช่วยนะครับ ทีนี้วันนี้เราจะเรียนเรื่องของการส่งข้อมูลนะครับ ไปร้องขอไปที่เซิร์ฟเวอร์ในลักษณะแบบนี้อ่ะมีใจความดังนี้นะครับ เริ่มต้น เอาไฟล์ที่ชื่อว่า ajax dot เจ เอส ที่ผมเตรียมเอาไว้ให้พวกเราแล้ว เอามาเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับอตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ของเราอยู่ที่ไดจีของผมนะ แล้วก็ is folder สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ หก ที่ผมทำเอาไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะมีไฟล์ที่ชื่อว่า ajax dot เจ เอส อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาดู ดับเบิลคลิกขึ้นมาดูนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาดูจะเห็นว่ามันมีฟังก์ชันหลักๆนะครับ เรามาดูฟังก์ชันก่อน หาคำว่าฟังก์ชันก่อน มันมีฟังก์ชันหลักๆอยู่ สาม ฟังก์ชัน ข้างหลังพร้อมยัง มี สาม ฟังก์ชันหลักๆ คือ get ht เอ่อ xml http นี่ฟังก์ชันนี้ ฟังก์ชันที่ สอง อันนี้เขาเขียนไว้ให้เรา set inner html นะครับ ฟังก์ชันที่ สาม คือฟังก์ชัน set อ่า set text set text นะครับ ตอนนี้เราจะทดลองใช้ฟังก์ชัน set inner html ขอให้พิจารณาฟังก์ชันนี้ชื่อ set inner html มีพารามิเตอร์อยู่กี่ตัว มีกี่ตัว กี่ตัวครับ มีกี่ตัว มีกี่ตัว มี สอง ตัวสังเกตจากเครื่องหมาย คอมมาเป็นตัวคั่นถูกไหม Object เป็นตัวที่ หนึ่ง และ Action Script เป็นตัวที่ สอง มันมีแค่นี้แหละเวลาเรียกใช้ ไอ้โค้ดตรงนี้ยังไม่ต้องไปสนใจนะ เพราะเขาเขียนขึ้นมาให้พวกเราใช้งาน แล้วเราใช้อย่างเดียวก่อนนะตอนนี้นะ step แรกนะครับ เราก็มาเขียนข้อมูลนะครับบนเซิร์ฟเวอร์ของเราก่อน ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ของเราหมายเลข ไอ พี อะไรนะครับ ผมเช็คด้วยคำสั่ง ifconfig โอ้ย if โอ้ย ifconfig นะครับ จะเห็นว่า ไอ พี ของเซิร์ฟเวอร์คือ สิบจุดสามห้าจุดห้าจุดหนึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ copy มาแล้วก็มาเปิดเข้าไปในเนี่ย Google Chrome Browser นะครับ slash is slash สี่หนึ่ง สี่หนึ่งศูนย์หกศูนย์หก ตอนนี้นะครับผมไปสร้างไฟล์เอาไว้ index เอาไว้นะ ผมจะลบออกไปก่อนแล้วกันนะครับ เปลี่ยน index สองแล้วกัน เพราะนั้นก็จะเห็นรายชื่อของ directory นี้ว่ามีไฟล์อะไรบ้างถูกไหม เพราะไฟล์ index มันคือไฟล์ default หน้าเว็บเพจที่ถูกแสดงถูกไหมนะครับ บางระบบก็จะเป็นชื่อไฟล์ว่า default นะครับ .php แล้วแต่จะตั้งตรงนี้มันตั้งได้ แต่ตอนนี้ผมตั้งเอาไว้เป็น index dot php in อ่าทีนี้ผมจะลองทดลองนะครับใช้งาน ajax กันนะครับ เรามาดู source code ของ test dot php กัน ตัวนี้ผมปิดไปก่อนนะ ajax dot js เนี่ยเป็น JavaScript นะ จากนั้นนะครับ เปิดไฟล์ สร้างไฟล์ขึ้นมาไฟล์หนึ่งก่อน ชื่อไฟล์ test สร้างขึ้นมาก่อน ในไฟล์ test เอ๊ะอาจารย์เขียนโปรแกรมนี่มันโปรแกรมแม่สูตรคูณนี่จำได้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานกดคลิก test dot php ตอนนี้ทำไมมันมี .php .php เพราะนั้นต้อง rename ก่อน ต้องให้มันเป็น .php เพียงตัวเดียว โอเคไหม เนื่องจากว่ามันเป็น Windows นะอ้าวผมไปที่ได G นะครับ มองเห็นไหมครับ มันมันมืดปิดไฟหน้าจอด้านหน้าแป๊บหนึ่งครับ จากนั้น rename rename เป็นคำสั่งเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อ test dot php จุด php เป็น test dot php กด enter เห็นไหมครับ ตอนนี้ไฟล์มันถูกเปลี่ยนไปแล้ว ไฟล์ที่ชื่อว่า test dot php dot php มันเปลี่ยนเป็น test dot php ถูกต้องไหมอ่าถูกต้องกลับมาดูที่หน้าเว็บของเราเห็นไหมมันเปลี่ยนเป็น test dot php
ที่อาจารย์ทำเมื่อกี้แค่เปลี่ยนชื่อ
ผมแค่เปลี่ยนชื่อใช่ มีวิธีการเปลี่ยนชื่อง่ายกว่านี้ไหม ถ้ามีช่วยบอกผมหน่อยนะครับ เพราะว่าในนี้มีนักเรียนเยอะต้องมีคนสักคนหนึ่งสามารถที่จะเปลี่ยนมันเป็นไอ้นี้พอดีผมใช้ Windows เอ็กซ์ พี ผม
ไม่อันนี้เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนนามสกุล
เปลี่ยนนามสกุลแค่นั้นเอง
ไปที่โท
อ่ะเดี๋ยวไว้วันหลัง เอาไว้ในตอนหลังตอนนี้ ทีนี้ได้ test dot php ออกมาแล้ว คลิกลงไปปุ๊บจะเห็นว่า อ้าว source code อาจารย์ให้ทำ source code เป็นแม่สูตรคูณธรรมดาถูกไหม เป็นสูตรคูณธรรมดาธรรมดาถูกไหม ถูกต้องไหม ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามเรียกใช้ test dot php ยังไงมันก็ต้องแสดงแสดงข้อความเหล่านี้ออกมาถูกไหม ถูกต้องอยู่แล้ว ถูกต้องไหม ถูกต้องอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวิธีการของเราก็คือ เราจะทำการ เราจะทำการร้องขอเพื่อขอใช้ไอ้ไอ้เนี่ยไฟล์ test dot php เนี่ยในเอกสาร เอช ที เอ็ม แอล ของเรา ยกตัวอย่างเช่นเอ่อตัวนี้เลยละกัน index สอง ตัวนี้นะครับ ผมเปิดอ่าผมเปิดด้วย dream dream ตัวนี้ เปิดขึ้นมาทำเต็มจอก่อนนะรอประเดี๋ยวหนึ่ง จากนั้นนะเอาไฟล์เนี่ย index สองเนี่ยเปิดเข้ามาก่อน นี่เอามาใส่ตรงนี้ แบบนี้นะครับ จะเห็นว่า จะเห็นว่าตอนนี้ถ้ามันเป็นเอกสารใหม่ๆเนี่ย ผมก็คือลบอีตานี้ออกนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราทำใหม่เลยเนาะเราทำเอกสารใหม่ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ไฟล์ new นะครับ เป็นเอกสาร พี เอช พี นะครับ กดสร้างนะครับ หลังจากนั้นนี่ก็เป็นเอกสารใหม่ๆที่เขาสร้างขึ้นมาให้เรานะครับ แล้วก็เราก็มาทำการ include ไฟล์ ajax ตัวนั้นเข้ามาใช้งานก่อน ถูกต้องไหม เราต้อง include มันมาใช้งาน เพราะนั้นคำสั่งในการ include มันเข้ามาใช้งานก็คือคำสั่งนี้ นี่คำสั่งนี้ ผมคัดลอกออกมานะ ผมคัดลอกมาใส่ไฟล์นี้ แล้วก็มันต้องอยู่ในส่วนของ header head head tag แต่ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นเสมอไป เราสามารถใช้แท็กที่ชื่อ script ใส่ในตัว body ก็ได้เหมือนกันนะครับ เป็นเทคนิคนะครับ ไม่ได้จำเป็นหรอกที่มันจะต้องอยู่ที่ head เสมอ แล้วมันถึงจะทำงานได้ มันสามารถอยู่ข้างใน อยู่ข้างใน body นี้มันก็สามารถทำงานได้นะ เอามาวางไว้ข้างใน body อย่างเงี้ยมันทำทำงานได้เหมือนกันนะ ให้เข้าใจด้วยนะ จากนั้นเมื่อเรา include เข้ามาแบบนี้แล้วเนี่ย กด save ก่อนนะ ผมตั้งชื่อไฟล์ว่า index dot php นะ เก็บไว้ในได G โฟลเดอร์ is โฟลเดอร์ สี่หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์หกศูนย์หก กด save นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ ถ้ามาที่หน้าเว็บของเราตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นโชว์หน้าจอว่างๆนี้ คลิกขวาดู จะเห็นว่าดู view source ต้นฉบับปั๊บ จะเห็นว่านี่คือโค้ดหน้าเมื่อสักครู่นี้ที่เราสร้างขึ้นมา โอเคไหม โอเค หลังจากนั้นจะเห็นว่า ajax dot js นี้มีอยู่ไหม คลิกลงไปหนึ่งครั้ง โป๊ะ ต้องมีเนื้อข้อมูล ถ้าไม่มีเนื้อข้อมูลแสดงว่า include มาผิด ใช้งานไม่ได้ ไม่มีไฟล์นี้อยู่นะ เพราะฉะนั้นคลิกลงไปที่ source ต้องเห็นว่ามันมีเนื้อ source ของไฟล์นี้ แสดงว่ายังไง แสดงว่าไฟล์ เจ เอส ต้องเอามาเก็บไว้บนเซิร์ฟเวอร์ของเรา หรือไม่อย่างนั้นมันอยู่เซิร์ฟเวอร์คนอื่น เราก็ต้องระบุให้ถูก เอช ที ที พี ระบุไปเลยว่าจะไปใช้ที่เซิร์ฟเวอร์ของใคร แต่ว่าทางที่ดีควรจะเอามาไว้ที่บนเซิร์ฟเวอร์ของเราไหม เอามาไว้บนเซิร์ฟเวอร์ของเรา เพราะเผื่อมัน เผื่อเซิร์ฟเวอร์คนอื่นเขาเขาเดี้ยงไปนะครับ เราก็ต้องใช้ของเราได้ต่อไป อ้าว ต่อไปนะครับ เราก็มาทำการสร้าง มาพิจารณาดูตรงนี้ เราพิมพ์คำว่า อ่า เดี๋ยวนะ เอาใหม่ มาที่นี่นะครับ กลับมาที่นี่ กลับมาที่ดีม มาที่นี่ แล้วก็เราพิมพ์ เรา เราหารูปมารูปหนึ่ง เราหารูปมารูปหนึ่ง ไปหารูปมาจากไหน ไปหารูปมาจาก อ่า Python Win สามสิบสอง Data Add Send Image สมมติว่าผมมีรูป รูปนี้ สมมติว่าผมมีรูปนี้นะ นะครับ Copy มา แล้วก็เอาไปไว้ที่ Drive เอาไปไว้ที่ Drive G I S สี่หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์หกศูนย์หก วางลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เอารูปขึ้นมาใส่ในนี้ คลิกวางรูปขึ้นมาหนึ่งรูป นี่คือรูปที่ผมไปเอามาเมื่อสักครู่นี้นะครับ จากนั้นนะครับที่รูปรูปนี้เนี่ย ที่รูปรูปนี้นะ ที่รูปรูปนี้ เราเขียนนะครับ เราเขียน act เอ่อ เขาเรียกว่ายังไง เขาเรียกว่า สคริปต์ JavaScript ฝังลงไปในนี้ เพื่อทำการขอใช้งานข้อมูลจากไอ้เจ้า ajax นะครับ ที่ชื่อว่า test dot P H P แต่ก่อนอื่นที่เราจะ ที่เราจะไปเรียกเพื่อทำการโหลดไอ้ตัวไอ้ไฟล์ test dot P H P นี้เข้ามาเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องทำการสร้างแท็กขึ้นมาตัวหนึ่งเอ่อ เรียกว่าสร้าง ไอ ดี พูดผิด ไอ ดี ขึ้นมาหนึ่งอันก่อน ในตัวอย่างนี้ผมจะตั้ง สร้างแท็กที่ชื่อว่า span แล้วก็ ไอ ดี เท่ากับ my ajax data สมมตินะ ผมตั้งชื่อแบบนี้นะ แล้วก็ปิดแท็ก span แบบนี้ ข้างในนี้ผมเขียนคำว่า hello world กด save นะครับ จะสังเกตเห็นว่า เอ๊ะ hello world นี่มันเป็นแค่ข้อความธรรมดาถูกไหม แต่มันมีอะไรอยู่ตรงนี้ มี attribute ที่ชื่อว่า id ถูกไหม attribute ชื่อ id ค่าของ attribute id คือ my ajax data นี่ไง ก็ไม่เห็นมีอะไรเนี่ยก็เหมือนกับที่อาจารย์ประกาศมาที่ผ่านๆมาไม่เคยมีอะไรไม่ไม่มีอะไรเลย ถูกต้องไหมก็ก็เป็นแค่ attribute ที่ชื่อ id แล้วก็แต่เรื่องของเรื่องมันคือตัวนี้นะครับ มันเราออกคำสั่งนี้ดูนะ เรากลับมาที่ไฟล์ ajax dot js นิดนึงเพื่ออะไรครับ เพื่อมาดูว่าไอ้ฟังก์ชันนั้นไอ้ฟังก์ชันที่เราจะเรียกใช้นี่ไง set inner html นี่ไงนะครับ คัดลอกออกมาฟังก์ชันนี้ปิดลงไป กลับมาที่เอกสาร เอช ที เอ็ม แอล ของเราคลิกลงไปที่รูป เนื่องจากเราต้องการให้คลิกรูปปุ๊บแล้วก็ได้แม่สุกุลแม่ห้าเนี่ยใส่มาแทนคำว่า hello world ดูให้ดีนะ on click ตรงนี้นะครับ image ผมจึงสร้าง on click ขึ้นมา on click นี่จะอยู่ตรงนี้ก็ได้ จะอยู่ตรงนี้ก็ได้ จะอยู่ตรงข้างหลังอย่างนี้ก็ได้ เพราะอะไร เพราะมัน on click เป็นแค่ attribute ตัวหนึ่ง ผมจึงใส่คำว่า on click เท่ากับสิ่งที่อยู่ข้างในนั้นคือ source code หรือว่าเป็นข้อมูลแค่นั้นเองเห็นไหมมันเป็น pattern เดิมถูกไหมผมออกคำสั่งขึ้นต้นบรรทัดใหม่อย่างนี้ก็ไม่ผิดอะไร เพราะอะไรครับ เพราะว่าเอกสาร เอช ที เอ็ม แอล มันไม่สนใจขึ้นต้นบรรทัดใหม่ตรงนี้ นอกจากเราจะใส่แท็ก บี อาร์ นู่นมันถึงจะสนใจนะครับ แต่ถ้าเว้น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 แท็บเว้นอะไรที่เป็น white space พวกนี้ white space พวกที่มันเป็นช่องว่างช่องอะไร ไม่มีปัญหา จากนั้นผมออกคำสั่งดังนี้ set in inner html object ตัวนี้ก็คือไอชื่อนี้แหละ นี่แหละ my ajax data นี่แหละ แต่ใส่คำพูดให้มันด้วย อย่างนี้ ใส่แบบนี้ผิดไหม ขอให้พิจารณาดูโค้ดจากตรงนี้ผิดไหมครับ มันผิดไวยากรณ์ไหม ผิด ผิดเพราะอะไร ผิดเพราะว่าเปิดปิดเป็นเครื่องหมายอะไร เป็นเครื่องหมาย double quote ข้างในจะต้องมีเครื่องหมาย double quote ได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนมันเป็นซิงเกิลนะแบบนี้ถูกต้อง จากนั้น Action Script ตัวนี้ก็คือไอ้สคริปต์ที่เราต้องการจะไปไปโหลดข้อมูลมานะครับ ซึ่งก็คือไฟล์ที่ชื่อว่า ไฟล์ที่ชื่อว่าอะไร ไฟล์ที่ชื่อว่า test นั่นเอง test dot php นี่ก็คือไอตัวข้อมูลที่เราต้องการเอามันมาใส่แทนคำว่า hello world hello world อยู่ไหนเนี่ย hello world อยู่นี่ มันชื่อแท็กอะไร มันมันชื่อแท็ก span id อะไร my ajax data นี่แหละคือสิ่งที่ผมต้องการที่จะเอาข้อมูลจาก test dot php นี้ใส่เข้ามาใน my ajax data save ดูผลลัพธ์ ดูผลลัพธ์ มาที่หน้านี้ index โชว์ขึ้นมาแบบนี้ถูกต้องไหม ถูกต้อง คลิกลงไปบนรูปอะไรจะเกิดขึ้น ก็คือคลิกไปบนรูป hello world ตรงนี้ซึ่งมันเป็นอะไรอยู่ตอนนี้ มันเป็น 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 ไอ ดี ที่ชื่อว่า my ajax data อยู่ แล้วไอตัวนี้ on click เนี่ย on click บอกว่าเมื่อคลิก เมื่อคลิกรูปให้ไป set inner html ของ my tag data เป็นข้อความอะไรก็ได้ที่ไอเจ้า test dot php มันส่งมาให้ เพราะฉะนั้นไอชุดนี้ที่เป็น data ตรงนี้ถูกเปลี่ยนเลย มันจะเป็นแม่สุคูณยัดใส่เข้ามาใส่ตรงแทนคำว่า hello world ทันที ดูผลลัพธ์ คลิก จบเรื่อง concept ของ ajax ไว้แต่เพียงแค่นี้ เดี๋ยวเราจะดูตัวอย่างต่อไป ซึ่งเป็นเรื่องของการใส่ข้อมูลของจังหวัด เลือกจังหวัดได้อำเภอ เลือกเอ่อโทษที เลือกจังหวัดได้ตำบล เลือกตำบลได้อำเภอนะครับ อันนั้นเป็นตัวอย่างต่อไป อันนี้ตัวอย่างนี้เป็น concept ของ ajax แค่นี้